กับโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมรับฟังคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปฮานอยนะครับเน้นตัวเดียวนะครับ 23 มิถุนายนนะครับ เน้นตัวเดียวนะครับ ใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ แล้วกดติดตามดูแนวพาเพลินไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปและทางต่างๆทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปด้วยนะครับที่ไหนของทางช่องนะครับกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ คลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เหมือนเดิมนะเทียบผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกตินะครับแล้วก็ VIP นะครับ เน้นด้วยเลยนะครับก็เน้น7นะครับ คลิปที่คลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ จอ71นะครับ จอก็71นะครับ74นะครับ75นะครับ76นะครับ แล้วก็79นะครับ ก็คลิปของทางช่องนะครับก็จะผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็โฆษณาขึ้นมานะก็รบกวนนะครับเดี๋ยวกดปิดเดี๋ยวกดข้ามโฆษณานะครับกดโฆษณาให้กันด้วยนะครับ